ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ນີ້ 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 ເຮົາຈະຈົມເຂົ້າວັງນີ້ລະ. ມັດໄວ້ ມັດໄວ້ ມັດໄວ້. ໂອ້ ໂຕນ ໂອ້ ໂຕນ ໂອ້ ໂຕ ໂອ້ ໂຕ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້. ຕື່ນເຊົ້າແລ້ວໄປຢາມບັດນີ້ ຮັບປະກັນ ທຳທີ່ເລີຍແລ້ວຄື
ຫັ້ນນະ.
ລອຍນະ
ໄປໄກເດ້
<laughs> ບໍ່ຢູ່ມໍ່ໆບໍ່ໄດ້ນີ້. ມັດດີໆ ດວງເບັດນະ ໂຕໃຫຍ່ກໍ
ນີ້ມັດເລີຍແລ້ວ. ໂອ້
ປາສະແງະໂຕຊ່ຳຂາຮີ.
ໂອ້ ຢ່າທຳໄດ້.
ດີໆ
ແຕ່ຄັນກໍເອົາໄປນະ ຫ້ານີ້
ໃສ່ສີ່ຄັນກໍພໍແລ້ວ ເພາະວ່າເຂດນີ້ມັນມີວັງຢູ່ຫັ້ນສອງສາມວັງນະທຸກຄົນ. ເຮົາກະບໍ່ເອົາໄປຫຼາຍ ເອົາປະມານມົ້ງສາມສີ່ຫຼັງ ສອງສາມວັງລະ ແຕ່ວັງເລິກທຸກຄົນ ເປັນຕາຂະໜາດບ່ອນມັນນະ. ທະລິດ ທະລິດ ທະລິດ. ໂອເຄທຸກຄົນ EP ນີ້ເຮົາຈະພາຄົນໄປຕາມລ່າປາສະແງະທຸກຄົນ ຕາມລ່າປາສະແງະຢູ່ປະເທດລາວເບິ່ງ ເປັນຄົນແລກໃນປະເທດລາວນະ ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່. ເຫຍື່ອເຮົາກະເອົາປານ້ອຍນີ້ມາ ພໍດີສີ່ຫ້າໂຕ ລອງເບິ່ງເປັນຄົນແລກນະ ຢາກເປັນຄົນແລກສະເໝີນະ ຢາກເປັນຄົນແລກສະເໝີ. ນີ້ ໂອ້ ປາເຮົາກໍໄດ້ເກາະ ເກາະ ເກາະ ເກາະ. ບາງເທື່ອມັນຄືອາດຈະເປັນຄົນແລກຂອງເຮົາໃນປະເທດລາວ ໄດ້ປາສະແງະນະ ອາດເປັນໄປໄດ້. ມາ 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 ຊິຫາໄປໃສ? ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ນີ້ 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 ເຮົາຈະຈົມເຂົ້າວັງນີ້ລະ. ມັດໄວ້ ມັດໄວ້ ມັດໄວ້. ແຖວນີ້ປ່າ ແຖວນີ້ປ່າອາດຈະຫຼາຍນະທຸກຄົນ ມັນເປັນນ້ຳໃຫຍ່ຢູ່ເຫັນໄໝ? ທຳໃຫ້ດີໆ. ໄປ ແລ້ວລະໜຶ່ງ ແລ້ວລະໜຶ່ງ. ມາ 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 ມາ.
นี่หวังนะอ๋อโคตรคือเลยหวังนี่ เป็นเพื่อมเป็น นั่นไม้แบบดีๆ เดี๋ยว เสร็จข้าวแน่ๆเลยปลาสะแงะ เพื่อปลาสะแงะลองเบิ่งนะ นี่ เสร็จเนี่ยเรียบร้อยแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็ใส่เบ็ด ปลาสะแงะเรียบร้อยแล้วคนเพราะว่าเขาจะลาปลาสะแงะคือกับโจโซนะฮะแต่ว่าลาอยู่ประเทศลาวคนเพราะว่าเขาอยากเป็นหนึ่งในลาวที่ได้ปลาสะแงะที่ตัวใหญ่นะที่สุดนะคน บ่เห็นให้ลาปลาสะแงะอยู่ประเทศลาวจักเทื่อเขาก็เลยอยากลองเป็นคนแรกคนทำอิฐทุกคน มื้ออื่นเช้าเฮามารอลุ้นนำกันคนมันว่าจะฮึกหรือบ่ฮึกนะเขาก็ครั้งแรกคือกันครั้งแรกที่แหกบ้านหรือสิเฟลก็ไปลุ้นกันคนอื่นเช้าไป สบายดีสบายดีตอนเช้าคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาวงประมาณ7 โมงหรือ8 โมงนี่ละเขาจะหาคนไปหายามเบ็ดป่าสะแยงคน แต่เมื่อคืนนี้ตัวสันแท้ได้เล็ก6ตัวเน้นๆเลย หลับดีๆจักว่าแมงหายแต่แมงหายทุกคนมากัดหน้ากัดตากัดตีนนอนบ่ได้ฮอน บ่ได้บ่ได้เลยหกตัวทุกคน แต่เฮาจะหาคนไปหาลุ้นปลาสะแงะทุกคน เพราะว่าเฮาออกล่าเป็นคนแรกประเทศลาวนะ ไป ไป ไปลุ้นกันเลย เข่งได้
ເຂ່ງນີ້
ใส่เข่ง ใส่เข่ง เห็นบ่วะ
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
เอาไม้กระดิ่น เฮ้ย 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 อย่ามาชอบดิ เอา เอาไม้ดินมา
อู้ อู้ อู้
เอา เฮ้ย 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 เอาไม้ดิน โอ้ ไม้ดิน เออ เออ เดี๋ยว มา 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 ลุ้น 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 ว้าว เฮ้ย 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 หนึ่งแต้มมา หนึ่งแต้มมา เฮ้ย บ่แม่นปลาสะแงะ ปลาช่อนภูเขา อ๋อ ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้ สูสี สูสี หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม นี่ ไป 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 ยามต่อไป หนึ่งแต้มแล้ว อ้าว ตัวใหญ่ขนาด
เป็นได้ เป็นได้
มา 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 ເຮົາລືມໄມ້ ເຮົາລືມໄມ້ ອາດຈະເປັນປາສະແງະຄັກ.
ໂອ້
ອໍ ປາເຂັງຈິງໆເລີຍ. ນີ້ ເຮົາລືມໄມ້. ເຮີ້ຍ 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 ເອົາເລື່ອງມາ ເຮີ້ຍ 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 ໃສ່ເຂັງເຮີ້ຍ ປາສະແງະ ບໍ່ຮູ້ຈັກ ວ່າ ໂອ້ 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 ປາຫຍັງວະ ດຽວ ດຽວ ໂອ້ ປາຊ່ອນພູເຂົາອີກແລ້ວ ປາ ຕົວໃຫຍ່ຄັກເວີຍ ພີ່ ສອງໂຕແລ້ວ ໄປ ໄປ ໄປລຸ້ນຕໍ່ໄປ ປາ ຄັກເວີຍ ຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ ບໍ່ຖືກປາສະແງະກໍໄດ້ ສອງຕົວແລ້ວ.
หลังนี่แฮมั่นใจขนาดหลังเนี่ยเพราะว่าเป็นมืดนะ ตัวอ้อมเรื่องครับ เอ้า หายเบ็ดเที่ย
ฮะ
เอ้าโอ้
อู้อู้อู้
เอาอย่างว่า ใส่เบ็ดลีหน่อย ใส่เบ็ดลีหน่อยยะ เข่งขนาด ไม่มันรู้จักอะโถโถโถ อะโถเกาะไหม คือว่าโตน ว่าโตน อะโถโถโถ โอ้โถโอ้โอ้คือกับปลาสะเงะเลยหวานนะ ปลาสะเงะบูจัก อ๋อ ต้องได้หาปั๊บมาก่อน เย้สามตัวแล้ววะเฮ้ย ขอโทษ เอาครับ เอาข้างไก่น้ำด้วยครับ เย้ แต้มที่สามแต้มที่สาม โอ้สามตัวตัวใด สุดสุดสุด ไปไปไป หลังคืออ๋อเสียง อ๋อโจถ้าเขาเอาปืนเอาอย่างมา เฮ้ย มาฟังเสียงนะ นกนี่กระหอกไปนำกับนกอันนี้ กระหอกดอนกระหอกอันนี้ไปนำอยู่ วอกแวกวอกแวกวอกแวก
อู้ใส่เบ็ดเข่ง ใส่เบ็ดเข่ง
เอ้า เข้าไป โน่ มามามา เขาลึกตรงที่
อู้อู้อู้
เขาลึกตรงที่ ลึกตรงที่ เอ้า นี่ ลึกที่นี่ ปลาสะแกะปลา ฮะ
ป่าฟ้า
ลึกตรงที่ เฮ้ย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  โอ้ปลาซ่อนแล้วมีซีโตเลยคนเน้น โอ้ โตเน้นเลย โอ้ จะติดกินวะ ตัดเล็กหน่อย มักเงี้ยนเกินเลย โอ้เสาร์มื้อนี้ก็หาปลาสองคนนะตกแห้งทุกคน เอาไปเฮ็ดเมนูหยังกินจะแซ่บทุกคนปลาซ่อนภูเขามีแต่โต ระดับใส่กับแฟนหมดเลย ปลาคออยู่แถวบ้านนี้นะอายนี่นะ แต่เขาก็จะไป สองคนพอดีคือคนละสองโตทุกคน แต่ยังพออยู่ได้อยู่เมื่อเช้าเนี่ย